ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาวธวรรณรัตน์แต้มงาม ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านดงเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว นางสาวธวรรณรัตน์แต้มงาม เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ภูมิลำเนา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนขุขันธ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ คณะครุศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษ ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด งานที่ได้รับมอบหมาย คุณครูประจำชั้น ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง เจ้าหน้าที่พัสดุ การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย หมวดที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม สำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัย และรักษากฎระเบียบรวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยทางราชการ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมที่ยึดถือคือ สังคหวัตถุสี่ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครู ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี หนึ่งจุดสอง มาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพครู โดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา และพัฒนาตนเองด้วยการศึกษาหาความรู้ การอบรม การพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ หนึ่งจุดสาม เจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในคุณค่า ไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง หนึ่งจุดสี่ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนาเรื่องวิชาที่สอน เทคนิคกระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ หรือข่าวสารใหม่ๆจากทุกช่องทาง หนึ่งจุดห้า การพัฒนาบุคลิกภาพ ข้าพเจ้าเรียนรู้และปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพเพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการครู สุภาพ อ่อนน้อม และปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น หนึ่งจุดหก การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้านำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หมวดที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่งจุดหนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้านำหลักสูตรมาวิเคราะห์ และนำผลไปจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีกิจกรรมที่หลากหลาย หนึ่งจุดสอง การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ให้เชื่อมโยงในเนื้อหา เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมกิจกรรมที่พัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย และสุขภาพจิต หนึ่งจุดสาม การพัฒนาทางวิชาการ ข้าพเจ้าพัฒนาสื่อ นวัตกรรม ให้เหมาะสมกับผู้เรียน โดยใช้ความรู้ประสบการณ์ มาผสมผสานกับความสามารถ และเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งจุดสี่ การพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และเต็มศักยภาพ หนึ่งจุดห้า ความสัมพันธ์กับชุมชน ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครอง และชุมชนให้ความร่วมมือ ช่วยเหลืองานต่างๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีชุมชนและอื่นๆ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ผลการนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ